ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ญาติโยมศิษยานุศิษย์ทุกท่าน ขอได้โปรด ไทยสิทธิ์ได้นั่งพักตามอัธยาศัย สถานที่นี้เป็นสัปปายะ เป็นที่สบาย ประธานฝ่ายบรรพชิต พระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ เจ้าคณะภาคสิบสามก็ได้เข้าสู่อาคารปฏิบัติธรรมนี้ เรียก มีเวลาเหมือนมีพระมาโปรด ถ้าไม่รีบทำประโยชน์เดี๋ยวจะหมดเวลา พระอาทิตย์เดินตรงจะได้คดโกงเวลา พระอาทิตย์เดินเที่ยงจะได้โต้เถียงเวลา หมอดูดวงชะตาก็ยังต้อง พระพุทธมงคลคล้องศีรษะ พระธรรมมงคลคล้องที่อก พระสังฆะ เพื่อให้เกิดความเป็นมงคลยิ่งขึ้น ก็จะให้สมาทานศีลรับศีลซะก่อน เพราะศีลคือวินัยของชีวิต รักษาศีลเป็นนิจชีวิตไม่ตกอับ ศีลเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยได้อย่างอัศจรรย์ แม้
ถอดถอน พระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ สิบหกทับสองห้าห้าห้า เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ พระราชจันทโมลีวงเล็บประเสริฐ ฉายา วิมโร อายุ เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ห้าสิบเอ็ด วิทยาฐานะ นักธรรมเอก วัดบูรพาพิทยาราม ตำบลเขาวัว อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ปัจจุบันมีตำแหน่งในทาง ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
นำไปตั้งที่เดิมเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่นำพระบัญชาไปตั้งที่เดิมเจริญพรท่าน ยกมาตั้งเทียบเบื้องหน้าพระสงฆ์ได้ เป็นชุดๆ ช่างภาพถอยหน่อยช่างภาพถอยหลังนิดหนึ่ง เพื่อจะได้เข้าเทียบ กายธรรมได้
โย ใช่ โย ขอบคุณทุกท่านครับ ครับก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชจันทบุรีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี ท่านพระครูอนุกูลสังการเลขาเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีพระครูวิกรมสังกิจเจ้าวาดวัดปากน้ำแกมหนูเราขอ ขอบพระคุณ เทศบาลตำบลเนินสูง ขอขอบคุณท่านนายอุทัยเพ่งจิตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเขาวัวปอยแหวน ขอขอบคุณท่านกำนันวาสนาผลนิยมท่านกำนันตำบลเขาวัวและขอขอบคุณ ท่านนายชูเกียรติโสดแก้วผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาลำดับจากนี้ไปก็ขอพวกเราได้ชื่นชมบารมีโดยมีการจุดพลุทั้งหมดสามสิบแปดดอก ขอเชิญชมได้ณบัดนี้เป็นต้นไป
และความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเดชวิสุทธิธรรม รักษาพระบาทกรุงเทพมหานคร และ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเดชคุณพระพระยาสมุทรและพระเจ้าสามตัวพระการตัวนี้ และความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเดชคุณพระเดชคุณพระเดชคุณ รองเจ้าคณะภาคสามเจ้าคณะอำเภอแกลง และความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระอาจารย์พระพระ พระคุณพระบวรรังสีวัดธรรมโกสิตาราม และความเมตตาจากพระครูอุบลพัฒนคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าใหม่วัดศรีเมือง และความเมตตาจากพระครูประสิทธิ์ปุญญาคมเจ้าคณะอำเภอนายารามวัดวังหินและความเมตตาจากพระครูปริยัติธรรมวิโรจน์เจ้าคณะอำเภอท่าใหม่วัดสามฐาน และความเมตตาจากพระครูสุกิจกิติวัฒน์เจ้าคณะอำเภอมะขามวัดบ้านอ่างได้รับความเมตตาจากพระครูไพศาลบุญญวัฒน์เจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนวัดป่าเทพนิมิตรได้รับความเมตตาจากพระครูปริยัติธรรมานุสิทธิ์เจ้าคณะอำเภอเขาคิชฌกูฏวัดใหม่เมือง และก็ได้รับความเมตตาจากพระครูสุภัทรศิลาจารย์เจ้าคณะรองเจ้าคณะอำเภอเขวัดบ่อเวรุวนาราม ได้รับความเมตตาจาก พระครูประพรหมจริยวัฒน์รองเจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว มาแต่ว่าเลย
อ้าว
ความ
อ้าวสวัสดีครับ ทำไมไม่มา
เขามีที่กอง จ้ะ สมุนไพรทั้งนั้น
สมุนไพรสมุนไพร
ไปชิมได้นะครับแก้ปวดเมื่อยนะครับโรคเบาหวานความดัน สมุนไพรไทยก็ไม่มีอันตรายไม่ใส่สารตะกั่วนะครับ ชิมได้นะครับซื้อเป็นห่อก็ได้นะครับไปต้มเองนะครับดองยาก็ได้นะครับ ดองเหล้านะครับ ห่อเท่าไหร่ ห่อละร้อยครับ สรรพคุณนะครับความดันแก้ความ
ก็เราก็หาว่ากินไปแล้วกินเลยห้ามถอยหลัง กินแล้วกินเลยห้ามถอยหลังไม่มีการแก้ตัวแล้วนะครับ บางที ชาวบ้านก็กลัว บางทีก็เก่งเหมือนกันว่าใครช่วยใครนะครับก็ถือว่าการที่จะ รับ
อะไรโยมนะเตรียมเข้าแถวให้สวยงามได้เลย ที่อยู่ตาม
อย่ามุงครับอย่ามุงครับอย่ามุงครับ มันรถโรงพยาบาลมันช้าเราต้องเอารถเนี่ยไปก่อน เดี๋ยวมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วรถใจเย็นใจเย็นเลย เออไปคอยรถตักสิไม่ได้รถไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายรีเฟิร์นข้างหน้า ถ้าเอาของมาแล้วเนื้อหัว
มันลื่นนะน้ำ
ไม่เป็นไรหรอกคนอื่นก็ตั้งขบวนรอนานเราไปก็ตั้งของเล่นเดียว ของนี้ได้เนาะอะไรไหม
ล้มอ่ะ ลื่น
ท่านเจ้าคุณพระเทพสุเมธมุนี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตราด วัดโยธานิมิตร ท่านเจ้าคุณพระเทพวัฒนาธร